EP หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สองห้าแปดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายนอหนูโจทก์ นายทอทงกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสี่ ดำเนินการถอน บังคับคดี และคืนกรรมสิทธิ์ในที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองหกแปดสามสี่ พร้อมสิ่งปลูกสร้าง บ้านเลขที่ สองสี่สองแก่โจทก์ หากคืนไม่ได้ให้จำเลยทั้งสี่ร่วมกัน ชำระราคาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างและ ค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าว นับแต่ วันถัดจากวันฟ้อง เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลยทั้งสี่ให้การขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ร่วมกัน ชำระเงินจำนวน สี่แสน บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าวนับแต่วันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้จำเลย ที่หนึ่งและที่สี่ร่วมกัน ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความ ห้าพัน บาท เฉพาะค่าขึ้นศาล ให้ใช้แทนตามทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดี ยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่สองและที่สาม ค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างโจทก์กับจำเลยที่สองและที่สามให้เป็นพับ คำขออื่นให้ยก จำเลยที่หนึ่งและที่สี่อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ ร่วมกัน ชำระเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์ นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลย ที่หนึ่งและที่สี่ฎีกา ระหว่างพิจารณาของศาลฎีกา โจทก์ถึงแก่ความตาย นางเพชรลิน ทายาทของโจทก์ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นคู่ความแทน ศาลฎีกามีคำสั่งอนุญาต ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเป็นยุติตาม คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ โดยโจทก์ จำเลยที่หนึ่ง และที่สี่ มิได้ฎีกาโต้แย้งคัดค้าน รับฟังได้เบื้องต้นว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โจทก์เป็นลูกหนี้จำเลยที่สี่ ซึ่ง พิพากษาให้โจทก์ชำระเงินจำนวน ห้าหมื่นแปดพัน ห้าร้อยห้าสิบหก บาท ห้าสิบหก สตางค์แก่จำเลยที่สี่ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงินจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ นับแต่ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ต่อมาวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำเลยที่สองในฐานะ ผู้รับมอบอำนาจช่วงจาก จำเลยที่สี่ มอบอำนาจให้จำเลยที่หนึ่งเป็น ผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่สี่ดำเนินการชั้นบังคับคดี ยึดทรัพย์สินของโจทก์ออกขายทอดตลาดจากนั้น เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำเลยที่หนึ่ง ยื่นคำขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ของโจทก์ และวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ของโจทก์คือ ที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองหกแปดสามสี่ พร้อมสิ่งปลูกสร้างบ้านเลขที่ สองสี่สอง โดยประเมินราคารวม เป็นเงิน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ครั้น วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าพนักงานบังคับคดีประกาศขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ของโจทก์ ครั้งแรก ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ก่อน วันนัดขายทอดตลาดครั้งแรก นาง เพชรรินบุตรของโจทก์ติดต่อเจรจา ขอชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้แก่จำเลยที่สี่ และพนักงานของจำเลยที่สาม ร่างหนังสือฉบับลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอให้พิจารณาอนุมัติคำขอประนอมหนี้ ให้โจทก์ลงลายมือชื่อ และนางเพชรรินโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของ จำเลยที่สี่ ทางเครื่องฝากถอนอัตโนมัติ ครั้งแรก วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สาม วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า ห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สี่ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และครั้งที่ห้า วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ภายหลังนางเพชรลินทราบว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย นางสาวรัตนันเป็นผู้ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ จากการขายทอดตลาดในราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาท คดีในส่วนของจำเลยที่สอง และที่สาม เป็นอันยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น เนื่องจากศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง สำหรับจำเลยที่สองและที่สามโจทก์มิได้อุทธรณ์ ประเด็นต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลย ที่หนึ่งและที่สี่ประการแรกมีว่า จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ร่วมกันทำละเมิด จำต้อง ใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อกันนั้นแก่โจทก์ ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์หรือไม่เห็นว่า เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติว่า จำเลยที่หนึ่งเป็น ผู้รับมอบอำนาจจากจำเลยที่สี่ ให้ดำเนินการชั้นบังคับคดี ยึดทรัพย์สินของโจทก์ออกขายทอดตลาดและ จำเลยที่หนึ่ง เป็นผู้ทำหนังสือถึงโจทก์ขอให้ชำระหนี้ตามคำพิพากษาคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ สี่สามสามศูนย์ทับสองพันห้าสิบเอ็ด ของศาลแขวง พระนครใต้ โดยจำเลยที่สี่ มิได้โต้แย้งคัดค้านหรือนำสืบหักล้างให้เห็นเป็นอย่างอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อเท็จจริงยังปรากฏจากคำเบิกความของจำเลยที่หนึ่งว่า ก่อนวันนัดขายทอดตลาดนัดแรก จำเลยที่หนึ่งรับแจ้งว่านาง เพชรลินบุตรของโจทก์ประสงค์จะชำระหนี้ของโจทก์ให้แก่จำเลยที่สี่ และมีการให้โจทก์ทำหนังสือขอให้พิจารณาอนุมัติคำขอประนอมหนี้ให้โจทก์ลงลายมือชื่อ เพื่อนำเสนอต่อผู้มีอำนาจของ จำเลยที่สี่ พิจารณาเห็นสมควรที่จะอนุมัติตามคำขอของโจทก์หรือไม่ พฤติการดังกล่าว เป็นข้อบ่งชี้ ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างจำเลยที่หนึ่งและที่สี่ว่า จำเลยที่สี่ เชิดจำเลยที่หนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตน หรือจำเลยที่สี่รู้แล้วยอมให้จำเลยที่หนึ่งเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของ จำเลยที่สี่ ในการมีนิติสัมพันธ์ ระหว่างโจทก์กับจำเลยที่สี่ตาม บทบัญญัติ ของประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา แปดร้อยย ยี่สิบเอ็ด จำเลยที่สี่ จะต้องรับผิดต่อโจทก์ผู้เป็นบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นตัวแทนของตน นอกจากนี้ ที่จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ฎีกาว่า การติดต่อขอชำระหนี้ของโจทก์มิใช่เป็นกรณีขอชำระหนี้ปิดบัญชี แต่เป็นการขอผ่อนชำระหนี้ และมีการขอลดยอดหนี้ อำนาจในการพิจารณาตัดสินใจอนุมัติ จะต้องมีการยืนยันโดยมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรจาก จำเลยที่สี่ก่อน แม้จำเลยที่หนึ่ง ได้รับหนังสือขอประนอมหนี้ของโจทก์ แต่ หากจำเลยที่สี่ยังไม่ได้ยืนยันและหรือให้การอนุมัติเป็นหนังสือมายังจำเลยที่หนึ่ง การขอประนอมหนี้ของโจทก์ยังหามีผลผูกพันจำเลยที่สี่แต่ ประการใด นั้น เมื่อจำเลยที่หนึ่งในฐานะตัวแทนของจำเลยที่สี่ ได้รับหนังสือขอประนอมหนี้ของโจทก์และให้โจทก์ผ่อนชำระหนี้ตามคำขอประนอมหนี้แก่จำเลยที่สี่เรื่อยมา แต่มิได้ มีการส่งคำขอประนอมหนี้ ของโจทก์แก่จำเลยที่สี่เพื่อพิจารณา และไม่ได้ดำเนินการให้มีการงดการขายทอดตลาดตามที่ได้มีการขอประนอมหนี้ เป็นเหตุให้เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ จนเกิดความเสียหายแก่โจทก์ ย่อมเป็นการประมาทเลินเล่อของจำเลยที่หนึ่ง ในฐานะตัวแทนของจำเลยที่สี่ ที่ทำที่ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายแก่ทรัพย์สิน อันเป็นการทำละเมิดต่อโจทก์ จำเลยที่สี่ในฐานะตัวการ ต้องร่วมกับจำเลยที่หนึ่งรับผิดแก่โจทก์ในผลแห่งละเมิด ซึ่งจำเลยที่หนึ่ง ได้กระทำไปในฐานะตัวแทนของจำเลยที่สี่ จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ จึงต้องร่วมกัน ใช้ค่าสินไหมทดแทน เพื่อการนั้นแก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ฎีกาของจำเลยที่หนึ่งและที่สี่ ในประเด็นนี้ฟังไม่ขึ้น ประเด็นต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่หนึ่งและที่สี่ต่อไปมีว่า จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ต้องร่วมกันรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์เพียงใด ประเด็นนี้จำเลยที่หนึ่งฎีกาว่า ระยะเวลาตั้งแต่วันที่โจทก์ทราบว่าโจทก์ จะต้องถูกดำเนินคดีโดยการถูกฟ้อง ขอบังคับให้ชำระค่าเสียหายแก่จำเลยที่สี่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด จวบจนกระทั่ง ถึงวันที่โจทก์ได้รับทราบว่าถูกยึดทรัพย์สินออกขายทอดตลาดเป็นระยะเวลาถึงเกือบเจ็ดปี ถือเป็นระยะเวลาที่จำเลยที่สี่ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ให้โอกาสแก่โจทก์ในการติดต่อขอชำระหนี้พอสมควรแล้ว แต่โจทก์หาได้ขนขวายที่จะจัดการชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นไปแต่ประการใด กลับปล่อยให้ระยะเวลาล่วงเลยไป ซึ่ง ไม่อาจคาดหมายได้ว่า หากจำเลยที่สี่พิจารณาอนุมัติตามที่โจทก์มีหนังสือขอประนอมหนี้แล้วนั้น โจทก์จะไม่ผิดนัดชำระหนี้ต่อจำเลยที่สี่อีก หากจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเพียง ผู้รับมอบอำนาจจากจำเลยที่สี่พิจารณาผ่อนผันให้โจทก์ไปโดยลำพัง ก็ไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่าโจทก์ จะไม่ผิดนัดต่อจำเลยที่สี่อีก และหากจำเลย ที่หนึ่ง นำคำขอประนอมหนี้ของโจทก์ไปเสนอแก่จำเลยที่สี่แต่ต่อมาจำเลยที่สี่พิจารณาไม่อนุมัติตามที่โจทก์เสนอ จะทำให้จำเลยที่สี่ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างจำเลยที่หนึ่ง ได้รับความเสียหาย มากยิ่งกว่า ทั้งเอกสารการขอประนอมหนี้ของโจทก์ ที่นำส่งมา จะต้องผ่านการพิจารณาอนุมัติจากผู้มีอำนาจของ จำเลยที่สี่อีกหลายขั้นตอน จนกว่าจะทราบผลการพิจารณา หากพ้นกำหนดระยะเวลาอายุความแห่งการบังคับคดีของจำเลยที่สี่ไปแล้ว ผลเสียหายย่อมเกิดแก่ จำเลยที่สี่ในฐานะผู้ว่าจ้าง และเกิดแก่ จำเลยที่หนึ่งในฐานะ ผู้รับจ้าง ที่ต้องถูกไล่เบี้ยเอาผิดในภายหลังได้อีก การผ่อนชำระหนี้ของโจทก์ ที่ผ่อนชำระให้แก่จำเลยที่สี่ ก็ไม่ตรงตามระยะเวลาที่ระบุไว้ในคำขอประนอมหนี้ของโจทก์ การกระทำของโจทก์เป็นไปโดย พลการ ไม่ได้มีผลผูกพันจำเลยที่หนึ่งแต่ประการใด ทางข้อเท็จจริงปรากฏโดย ชัดแจ้งว่าในการยึดทรัพย์ขายทอดตลาด เจ้าพนักงานบังคับคดีมีการประเมินราคาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ เป็นจำนวนถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท แต่โจทก์เป็นหนี้จำเลยที่สี่ ตามคำพิพากษาคดีแพ่ง หมายเลขแดงที่ สี่สามสามศูนย์ทับสองพันห้าสิบเอ็ด ของศาลแขวง พระนครใต้ เป็นต้นเงินจำนวนเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแปดสิบสี่สตางค์ เมื่อนำจำนวนหนี้ของโจทก์มาเทียบกับราคาประเมินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ ราคาประเมินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์เป็นจำนวนเงินที่สูงกว่ายอดหนี้ ของโจทก์อย่างมาก โจทก์ต้องใช้ความระมัดระวังในการรักษาผลประโยชน์ให้มากยิ่งกว่าวิญญูชน โดยทั่วไปจะพึงรักษาผลประโยชน์ของตนเอง แต่โจทก์กลับหาได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอ แต่ประการใดไม่ในการติดตามสอบถาม ผลการขอประนอมหนี้และหรือการติดตามเข้าดูแลการขายทอดตลาดทุกนัดเพื่อคัดค้านราคา หรือทำประการใดๆ ผู้รักษาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ไว้ นอกจากนี้ ข้อเท็จจริงจากคำเบิกความของ เจ้าพนักงานบังคับคดียังปรากฏว่า ในวันขายทอดตลาด หากเจ้าหนี้ตามคำพิพากษายื่นคำร้องขอให้งดการขายทอดตลาดโดยไม่มีหลักฐานแสดงความยินยอมของลูกหนี้ตามคำพิพากษามาแสดงนั้น เจ้าพนักงานบังคับคดี จะไม่งดการขายทอดตลาดในวันดังกล่าว ซึ่งสอดคล้อง และเจือสมกับบทบัญญัติของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า อนุ สาม ที่ได้บัญญัติถึงวิธีการงดการบังคับคดีเอาไว้ว่า ต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากลูกหนี้ตามคำพิพากษา และบุคคลภายนอก ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี เจ้าพนักงานบังคับคดีจึงจะมีอำนาจในการ งดการบังคับคดีหรือชะลอการขายทอดตลาด แต่โจทก์ มิได้กล่าวถึงหรือกล่าวอ้าง หรือมีหลักฐานใดๆมาแสดงต่อศาลให้เห็นได้ว่า มีการตกลงให้จำเลยที่หนึ่งและที่สาม ดำเนินการของงดการบังคับคดี หรือขอถอนการบังคับคดี พฤติการของโจทก์สอดแสดงให้เห็น ได้อย่างชัดแจ้งว่า โจทก์เป็นฝ่ายประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ซึ่งโจทก์สามารถใช้ความระมัดระวังอย่างเช่น วิญญูชนทั่วไป จักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ ที่จักต้อง ระมัดระวังรักษาผลประโยชน์ของตนเองให้เพียงพอ แต่โจทก์หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ จำเลยที่หนึ่งจึง ไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายใดๆแก่โจทก์ทั้งสิ้น แต่ข้อเท็จจริงที่จำเลยที่หนึ่งยกขึ้นกล่าวอ้างในฎีกา จำเลยที่หนึ่ง มิได้แสดงโดยชัดแจ้ง ในคำให้การแต่ประการใด ถือไม่ได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบ ในศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์เป็นข้อฎีกาที่ มิชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า วรรคหนึ่งเดิม ที่ใช้บังคับขณะโจทยื่นฟ้อง ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย ส่วนที่จำเลยที่สี่ฎีกาว่า ข้อเท็จจริง ปรากฏอย่างชัดแจ้งว่า จำเลยที่หนึ่งยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ไว้ ตั้งแต่ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อมาในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าพนักงานบังคับคดีมีหมายแจ้ง การยึดอสังหาริมทรัพย์ให้โจทก์รับทราบ และให้นำส่ง ต้นฉบับโฉนดที่ดินต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ซึ่งโจทก์ย่อมจะทราบเรื่องการยึดทรัพย์หลังจากนั้นไม่กี่วัน จนกระทั่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากทำการยึดทรัพย์ไว้ประมาณ สาม ปี เจ้าพนักงานบังคับคดีมีประกาศขายทอดตลาดทรัพย์โดยประกาศขายทอดตลาดนัดแรก ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งโจทก์ ได้รับประกาศขายทอดตลาดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่โจทก์กลับเพิกเฉย ไม่ติดต่อขอประนอมหนี้หรือติดต่อชำระหนี้ให้แก่จำเลยที่สี่ เสียแต่เนิ่นๆกลับมาติดต่อขอประนอมหนี้ ก่อนวันขายทอดตลาดเพียงแค่สองวัน เพื่อให้จำเลยที่สี่พิจารณาอนุมัติคำขอประนอมหนี้ ซึ่งหากปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สี่ได้รับคำขอประนอมหนี้ดังกล่าว จำเลยที่สี่ก็ย่อมจะไม่พิจารณาอนุมัติคำขอประนอมหนี้ของโจทก์อย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นระยะเวลากระชั้นชิด ทรัพย์ที่นำยึดไว้ก็มิได้ติดภาระจำนองใดๆ โอกาสที่จำเลยที่สี่จะได้รับชำระหนี้จากการขายทอดตลาด เต็มจำนวน มีค่อนข้างแน่นอน อีกทั้งการขอชำระหนี้ในงวดที่ที่หนึ่งนั้น ก็เป็นระยะเวลาหลังจากการขายทอดตลาดทรัพย์นัดแรกไปแล้ว ไม่แน่ว่าโจทก์จะชำระหนี้ตามข้อตกลงหรือไม่ อันจะทำให้เสียเวลา และโอกาสรวมถึงค่าใช้จ่ายในการประกาศขายทอดตลาดทรัพย์ในแต่ละครั้ง และกว่าที่เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการ ขออนุญาตศาลเพื่อประกาศขายทอดตลาดทรัพย์ในแต่ละครั้งนั้นค่อนข้าง จะใช้เวลาที่ยาวนาน ไม่มีเหตุผลใดที่จำเลยที่สี่ จะอนุมัติ คำขอประนอมหนี้ของโจทก์ได้ ดังนั้น การที่โจทก์ ยื่นติดต่อขอประนอมหนี้ในระยะกระชั้นชิดทั้งที่ ได้รับรู้ว่าทรัพย์ถูกยึดมาตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย่อมเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของโจทก์อีกทั้ง การก่อให้งดการขายทอดตลาดทรัพย์นั้นตามกฎหมายแล้ว โจทก์ในฐานะลูกหนี้ตามคำพิพากษา จะต้องมีหนังสือยินยอม ให้งดการบังคับคดีแจ้งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีได้รับทราบด้วย เจ้าพนักงานบังคับคดีจึงจะงดการบังคับคดีให้ และในประกาศเจ้าพนักงานบังคับคดีเรื่องขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง มีข้อความระบุไว้อย่าง ชัดเจนว่า ผู้มีส่วนได้เสียทุกคน ต้องไปดูแลการขายทอดตลาดตามกำหนดนัดทุกครั้ง หากไม่ไปดูแลการขายจะถือว่าไม่ติดใจคัดค้านราคา ที่มีผู้เสนอและไม่มีสิทธิ์คัดค้านราคาอีกต่อไป ทั้งถือว่าบุคคลนั้นทราบกำหนดนัด และสถานที่ขายในนัดต่อไปด้วยแล้ว กรณีถือได้ว่า โจทก์กระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จำเลยที่สี่ ไม่จำต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายใดๆแก่โจทก์ แต่เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติได้ ดังวินิจฉัยมาแล้วข้างต้นว่าการที่จำเลยที่หนึ่งเพิกเฉยไม่ดำเนินการส่งคำขอประนอมหนี้ของโจทก์แก่จำเลยที่สี่ เพื่อพิจารณา และไม่ไปดำเนินการของดการขายทอดตลาดไว้จนเป็นเหตุให้ เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ และเกิดความเสียหายแก่โจทก์เป็นการประมาทเลินเล่อ ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายแก่ทรัพย์สินอันเป็นการทำละเมิดต่อโจทก์ จำเลยที่สี่ในฐานะตัวการและจำเลยที่หนึ่งในฐานะตัวแทน ต้องร่วมกันรับผิดแก่โจทก์ในผลแห่งละเมิด ซึ่งจำเลยที่หนึ่ง ได้กระทำไปในฐานะตัวแทนของจำเลยที่สี่ จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ต้องร่วมกัน ใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อกันนั้นแก่โจทก์ ดังนั้น ย่อมไม่อาจรับฟังข้อเท็จจริงให้เป็นยุติดังที่จำเลยที่สี่กล่าวอ้างในฎีกาว่า ความเสียหายที่โจทก์ได้รับเป็นผลโดยตรงจากการกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของโจทก์ แต่เพียงฝ่ายเดียว ดังที่จำเลยที่สี่กล่าวอ้างในฎีกา ที่ศาลอุทธรณ์รับฟัง ข้อเท็จจริงเป็นยุติว่าการที่โจทก์ไม่ไปดูแลการขายทอดตลาดถือได้ว่าโจทก์มีส่วนประมาทด้วย และกำหนดค่าสินไหมทดแทน เพื่อการละเมิด เป็นราคาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ต้องร่วมกัน ชำระแก่โจทก์เป็นเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทนับว่าสมควรแก่พฤติการ และความร้ายแรงแห่งละเมิดแล้ว ศาลฎีกาไม่มีเหตุจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ฎีกาในประเด็นนี้ ของจำเลยที่สี่ ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยยี่สิบเอ็ด บุคคลผู้ใด เชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดี รู้แล้ว ยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีท่านว่า บุคคลผู้นั้น จะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีก คนหนึ่งนั้นเป็นตัวแทนของตน